สวัสดีครับอยู่กับเกม Little Nightmares 2 นะครับ เป็นเกมฝันอันเล็กน้อยของโมโนโอเค เดี๋ยวนี้จะเป็น ปรับความสว่างนี้จะเป็น demo นะครับ เดี๋ยวผมจะเล่นเกมให้ชมกัน ไปกันเลย <coughs> Little Nightmares 2 S Data โอเค นี่จะเป็น gameplay อันนี้เกมจะวางจำหน่าย 21 กุมภาพันธ์ ของปี 2021 โอเค แล้วก็ New Game เดี๋ยวสักครู่ครับ อันนี้เป็น Setting โอเค เดี๋ยว New Game เลยแล้วกัน เราไปดู gameplay กัน เหมือนกับโมโน จะไปช่วยหญิงสาวเสื้อสีเหลืองอะไรเนี่ยแหละ ผมจำไม่ผิด โอเค เรามาดูตัวเกม เป็นโลกอีกมิติหนึ่ง โลกแห่งฝันนั่นนี่เอง <coughs> พูดผิดยังไงก็ขออภัยไว้ด้วยนะครับ ยังไงก็อย่าลืมติดตาม Biker Nut TV ไว้ด้วยนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาเล่นเกม Little Nightmares 2 กัน ผมอาจจะพูดไม่ค่อย ตรงเท่าไหร่นะครับ <coughs> เพื่อเรามาโผล่ที่ไหนนี่อ่ะ อ๋อเนี่ยโมโนโมโนหรือโมโนใช่ไหม แล้วมีคู่หูอะไรเป็นซิกเหรอ ชิปนี้กระโดดได้ โอเค กดเมาส์ อ๋อ โอเค เดินไป กระโดด จึ๊ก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  เฮ้ย ภาพสวยเลยนะ เป็นภาพแนว 2 มิติ 2D อ๋อแต่ก็แบบเดินไอ้นี่ได้ โอเค เดินไป เดินไป อันนี้ยังไม่มีกับดักอะไร ชืบนี่กระโดดผ่านนั้นกรงอะไรอ่ะ อ๋อ ขึ้นได้ด้วย โอเค ไม่มีอะไร อ๋อ control นั่ง shift วิ่งเร็ว โอเค อ๋อเนี่ยดึงอืดเฮ้ยเปิดแล้ว เฮ้ยแสดงว่าอันนั้นก็เปิดได้สิ เราไปดูซิใช่ไหม อ๋อ นี่มันปีนไม่ได้เปิด ไป เราเข้าไปข้างในกัน โอ้ เพลงมันช่างวังเวงซะเหลือเกิน กดคอนอ๋อ กดนั่งแล้วก็เดินไป ชืบ เฮ้ย โห ดูภาพ ผมว่าโอเคเลยเฮ้ย หัวชน <coughs> เฮ้ย รองเท้า รองเท้า ชึบ อ๋อ ต้องกดค้างไว้เหรอ ก็สามารถเฮ้ย แล้วมันปาไง อ๋อกด spacebar เป็นการปา กระโดดชืบ อ๋อกระโดดเกาะ อันนี้มันทำไมเขาโดนจับแขวนกันอย่างนั้น ผมจะเอารองเท้าไปด้วย อ๋อถ้าถือของมันจะปาไม่ได้โอเคเดี๋ยวเราต้องปาขึ้นข้างบนก่อนนี่ไง แล้วก็กระโดดขึ้นไปพี่จะ พี่จุ๊บ นี่ไง เฮ้ยอ๋อกระโดดแล้วกดคลิกมันจะเกาะ ชึบ เรารองเท้าไปทำไม ไม่รู้ถือไว้ก่อน <coughs> ชึบ โอเค อ้าวเอาไปไม่ได้แล้วเหรอ อ๋อไปได้อยู่โอเคโดดขึ้นไป หยิบรองเท้าขึ้นมาโอเคเฮ้ย เหมือนจะเป็นกับดักนะก่อนโอเคลองปาดูโดนไหม เฮ้ยไม่แม่นเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ โมโนแม่นๆหน่อยสิจ้าโอเค ไม่เฮ้ยโดนแล้วว้าย เชือกขาด พลิกปีนขึ้นไป ใครมาวางกับดักไว้เนี่ย ชึบชึบชึบ อ๋อผักโอเค อ๋อ กระโดดฟ้าเชือกเหรอ ไม่เป็นไรเรามานี่ละ ชึบ วิ่งแล้วก็กระโดดเกาะเป็นไงเรา ไป ชึบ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 วิ่งวิ่งวิ่งนั่งลง เฮ้ยมีใยแมงมุมด้วย ทำไมเขาต้องเอาถุงกระดาษคลุมหัวด้วย <coughs> เฮ้ยจ้าเอ๋ไม่มีอะไรไปต่อ เฮ้ยสวยแล้วไม้หล่นไม้หล่นวิ่งเลยครับ เฮ้ยเกือบ โอ้ย เชือกอันนั้นอ๋อต้องมุดนี่ขึ้นไปเหรอ ใช่ไหมใช่ใช่เดินไป โมโนเดินไป ชึบชึบ วิจ้ะกระโดดโอเค ฮึบ วิจ้ะ เอ้ยโอเค อันนี้อ๋อหมุน โอเค ผ่านแล้วไปต่อ ชึบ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  เฮ้ย ยากอะเนี่ย ยา เอื้อตาย ไม่นะ มันต้องไปไงอะ วิจู ไม่ เดี๋ยวก่อนมันต้องมีอะไรดิ อ๋อมีเชือกนี่ไงโดเห็นแล้ว ชึบโอเค ต้องใช้เชือก ไป แล้วก็ปีนขึ้นไป ชึบชึบ ปีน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 โอเค วิ มีกับดักอีกแล้วเหรอ ใช่ไหม เฮ้ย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 โอเค ฮึบ บ้าเป็นไง ดีนะรู้ทัน เอ้ย ขึ้นไปแล้วก็ นี่ไงปีนขึ้นไปโอเคสวยงาม วิ่งชึบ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 โอ้ยทำไมเราอยู่คนเดียวในป่าใหญ่เฮ้ยแต่เมื่อกี้ก็มีนกกาอยู่นะ แน่กับดักอันนี้ทำไงอ่ะ เดี๋ยว โหมีหลายอันด้วย เราอย่าไปโดน อ๋อนี่มันหนีบแล้วโอเค อ๋อให้เราเดินหลบก่อนอันนี้เฮ้ย เฮ้ยน่าต้องใช้ไม้นี้ได้ไหมเฮ้ยได้จริงด้วยโอเค ชึบ เอ้ยมาดิมา ฟาดเข้าไป ว้าโอเค ชึบ เฮ้ยเจอไม้อีกแล้ว โอ้ย อันนี้ก็ เอาไป อ๋อตีหากับดักเหรอ นี่ไง โอ้โหเยอะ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  เยอะเยอะ ไม้หักเลย เฮ้ยอันนี้ อ๋อต้องน่าจะใช่แน่ เป็นไงเป็นไงเป็นไง มีอีกไหม โอเคเอาไปชึบ นี่โอเคสวยงาม เฮ้ยขอโยนเล่นหน่อยสิกับดักอีหยา หมดละโอเคไปต่อ เฮ้ยนี่ไงอันนี้อยู่ ไม่ได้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  จะตาย ชึบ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  ไปเอาไป โยนไปก่อนโยนไปก่อน เฮ้ยมันต้องโยนมาบนนี้ดิ ใช่ไหม โอ้โหแม่นยำโอเคไป เพื่อไม้หล่น ใช่ไหมเนี่ย เพื่อหล่นอ๋อโอเค เอาแล้วหลุดไปแล้วอะ ขึ้นไงเนี่ย โอเคขึ้นได้อยู่ เอ้าฮัลโหล อ๋อกดคลิกค้างไว้โอเคปีนไป ชิบชิบเลงก่อนเลงก่อนเลงก่อน เฮ้ยเดี๋ยวหล่นเดี๋ยวหล่นไอ้น้อง กระโดดจึ๊บโอเคไป วิ่งตรงไปวิ่งตรงไปเฮ้ยบ้าน หลังนี้มีอะไรอยู่นะ โอ้ยเดินชนเดินชน โอเค โอ้ยเตะกระป๋องเตะกระป๋อง ไปดูในบ้านนี้กันดีกว่า อ๋อเข้าทางหน้าต่างหน้าต่างเปิดอยู่ เปิดเข้าไปปีนขึ้นไป โอเคแล้วก็กระโดดขึ้น เข้ามาแล้วโห เฮ้ยให้ทำอะไรอะชึบ นี่มันบ้านทำไมบ้านมันทำไมเราดูตัวเล็กจัง โอเค ให้สำรวจอะไรไหม หรือไม่ อ๋อเดี๋ยวเราไปเข้าห้องนู้นก่อน โอเค ลงไปข้างล่าง มีอะไรอยู่ในนี้นะมันช่างน่ากลัวซะเหลือเกิน อ๋อ นี่ไงเราช่วยไงอ่ะ ฮะ ช่วยไง ต้องช่วยเหรอ นี่ไงมีด มีด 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 หลุดไหมอุ้ยด้ามหลุด <laughs> ขวาน ขวาน ใช่แล้ว ต้องเจ้าชิ้นนี้แน่ๆ โอเคไป โอ้โห ดูลาก สงสัยจะหนักน่าดู เราต้องไปช่วยเด็กผู้หญิงในนั้น โอเค ทุบไป โอเค นี่ไง เจอแล้ว อยู่มากี่วันแล้วเนี่ย ออกมาเจ้าหนูน้อย เรามาช่วยแล้ว พี่ชายเป็นใครกันเนี่ย เรามาช่วยหนูเหรอ หนูถูกขังอยู่ในนี้มานานแล้ว ไม่ เฮ้ย อย่าเพิ่งไปเจ้าหนู โอเค ทำไมเด็กเขาตกใจเรา ตามไป ตามเด็กไป โอเค เอ้า เรามาช่วยแล้วเขาหนีเราทำไมอะ เดี๋ยวก็ อ๋อ วิ่งตาม โอเค ตามไปก่อนนะ ตามไปก่อน โอ้ อันนี้คือคนตายใช่ไหม ใช่ไหม ไม่นะ พี่ขอถ่ายรูปไปหน่อย โอเค ขึ้นไป ตามไป โอ้โห สวัสดี เจ้าน้อย เจ้าตัวน้อย อ๋อ ให้เราทำเหรอ ได้เลย อ๋อ นี่ไง ชื่อ เออ เอาใหม่ เอาใหม่ อ๋อ ช่วยกัน โอเค เฮ้ย มีคนมา อ๋อ นี่ไง โอเค ขึ้นไป เดี๋ยวเด็กมันคงตามมา โอเค ถูกต้อง เชื่อเอ๋ โอ้ มีหุ่น ช่วยกันหน่อยโอเคช่วยกัน เด็กคนนี้ใช่ชื่อซิกไหม คู่หูเรา วิจุบ เดี๋ยวนั่นมันอะไรอ่ะ โอ้คน มันฝันร้ายชัดๆต้องมีอะไรมาเสียบในนี้ อ๋อมีกุญแจอยู่ข้างบน ทำไมวะ อ๋อลิ้นชักเหรอ ทำยังไงเอ่ย มีอะไรที่พอจะทำได้ไหม ก็ไม่มีแล้วนะ โอเคหาก่อนหาแป๊บ ชิบ ขึ้นไป มันให้ทำอะไรนี่มีอะไรซ่อนอยู่ไหม อ๋อนี่ไงโอเค ชิบนี่รอนี่ก่อนนะเจ้าหนู อ๋อ เฮ้ย จะหยิบไงอ่ะอันนี้ตายยัง ไม่เฮ้ยแขนหลุด อ๋อเป็นตุ๊กตา โอเค อุ้ยเสียงดังเสียงดัง ไป เพื่อ โอเคตัวน้อยเสียบให้ ต้องช่วยกันหมุนไว้เนี่ย อ๋อคนเดียว ต้องช่วยกันเหรอ ทำไมอะ อ๋อให้ปีนชิบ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  นี่ไง ได้แล้วกุญแจ โอเค ได้กุญแจแล้วไปไหนต่อ อ๋อ น่าจะให้กลับ โอเค ใช่ไหม น่าจะใช่ไป เรามาเอากุญแจ น่าจะใช่ชิปลงไป อ๋อนี่ไงจริงๆด้วย ชิปไป โอเค ออกมาแล้ว เฮ้ยมีรอยเท้าด้วย <coughs> ตามมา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  ช่วยเข็นหน่อยเจ้าตัวเล็ก ตามมาเจ้าหนูเฮ้ยลงมาละ นี่มัน โอ้กำลังถลกหนังเลย ไม่นะ โอ้โห เดี๋ยว อ๋อมันจูงมือได้ ไปเร็วเจ้าหนู ไม่เฮือต้องทำไงเนี่ยค่อยๆย่องเหรอ ต้องค่อยๆจุกสินะ โอ้เศร้าเลย โอเค ต้องค่อยๆเดินอ๋อต้องค่อยๆย่อง ไปเจ้าหนู ต้องย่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 องสิครับ จะเหยียบอะไรนะจะเหยียบอะไรนะ หลบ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 วิ่งเสียงดัง โอเค เพื่อวิ่ง หือโดนยิงโอเคจุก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 คิงจุกคิง ไม่โดนยิงโอเคเอาไหม ชื่อดีดี โอ้มันก็โหดจัง โดนอีกแล้ว อ๋อให้หลบตรงนั้นก่อน โอเคเข้าใจแล้ววิ่งไป อ๋อชุบ โอเคแล้วก็หลบตรงนี้สินะ วิ่ง แล้วก็หลบ เฮ้ยไป ไป ไป หลบ หายไปแล้ว หาไม่เจอหรอก โอเค นิ่งไว้ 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 โอเค เอ๊ะเขาเดินไปด้วย นิ่งไว้ นิ่งไว้ โอเค ผ่าน ขอบคุณ for you for playing โอเคไปครับสำหรับ demo เกม Little Nightmares 2 โอเคสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ เกมจะเปิดให้เล่นวันที่ 21 กุมภานะครับ 2021 โอเค ถ้าชอบคลิปอะไรแบบนี้ก็อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ